วันนี้เราสองคนจะทำการทดลองเดินประมาณเกือบเกือบหนึ่งกิโลจากไปรษณีย์กลางไปจนถึง Sat at Small World ที่เป็น community ใหม่ในย่านตลาดน้อยนะคะ โดยที่คนหนึ่งมีพัดลมของ Easy Home แต่ว่าเราไม่ใช้พัดลม สภาพหลังจากเดินจนถึงจะเป็นยังไง
รู้แน่
คอยดูค่ะ ก็ไม่เท่าไหร่
จริงเปล่า
ก้าวแรกไม่เท่าไหร่ก้าวต่อไป
เหงื่อเริ่มมาแหละแต่แบบก็ยังไม่ร้อนมากปกติอะถ้าไม่มีอะเหงื่อคงแบบเยิ้มแล้วอะ
ไม่ร้อนเลย ถึงแล้ว แต่ว่าสรุปคือเราคาดการณ์ระยะทางผิดไป ตอนแรกคิดว่าประมาณโลหนึ่งใช่ปะ
ใช่
สี่ร้อยเมตร จริง ไม่มีเหงื่อใดๆทั้งสิ้นจ้า
คือเราอะออกมาจากห้องแอร์กันด้วยไงมันก็เลย feel แบบยังไม่มีความร้อนสะสม
อืม ถ้าอย่างนั้นเราขอไปต่อกันอีกที่หนึ่ง เราจะเดินไปที่ตลาดน้อยไปเรื่อยๆจนกว่าจะดูกันว่า
ใช่
แล้วจริงๆแล้วเราจำเป็นจะต้องมีพัดลมปะมาไปกัน อ่ะ ร้อนยังอ่ะ
เริ่มแล้ว
ตอกซอกซอยที่มี
มันเริ่มร้อนแล้วเพราะว่าเราอะออกมาแล้วไงออกมา
ฉันที่ไม่ใช่พัดลมมาดูกันว่ามันจะมีเหงื่อจริง ระหว่างรออะเหงื่อจะออกปะล่ะ
เปิดรอแล้วไม่ไหวแล้วพอเริ่มมาแล้วเหงื่อ
ถึงแล้ว
เป็นไงคะร้อนไหมคะ
ยอมรับก็ได้ว่าควรมีพัดลมค่ะ
ไหนเหงื่อ
ขนมจีบกินร้อนๆนี่ก็คือต้องการพัดลมด่วนมาก สรุปคือมีเหอะ
โอเคก็คือชิล
ผู้ชาย
แบ่งให้เพราะว่าเห็นว่าแบบร้อน
ร้อนจริงร้อนไม่ไหวนี่รู้สึกจะเป็นลม ข้างในนี่คือไหลแบบ
แต่มาแต่แต่แต่อ่ะ
โอ้ยเย็นอ่ะ